ดูเหงื่อดิ
ก็ อ่าขอบคุณมากครับผมก็จริงจริงคาดหวังไว้เยอะกว่านี้นะ
แล้วพี่มา
เพราะว่าอะไรนะ
คนกำลังเขากำลังเดินทางมา
ไม่แล้วถ้าเกิดกลับช้าคือจะทำอะไร
ไม่มี มีแค่นี้
จริงๆไม่ได้
ก็นี่ไง ก็เนี่ยด้วยใจทั้งหมด
ขอบคุณมากครับจริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะ
พี่ชาส่งพี่จะกลับแล้ว
เออ แล้วเมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้คืออะไรบอกว่า
ผิดหวังว่ะ
แกล้งแกล้งแกล้งก็ คือจริงๆอยากเจอเขินคิดถึงนะครับไม่ค่อยได้เจอช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานตกงานช่วงนี้ตกงาน
อย่าสิ
ก็ ขอบคุณมากครับอยู่มาเจ็ดปีแล้วเนาะ
อืม
ก็ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณที่อยู่เคียงข้างมาเจ็ดปีนะครับผม ยังไงก็ เอ่อบางช่วงเวลาอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่แต่ว่า ก็ยังดีใจที่ทุกคนยังอยู่ นะฮะก็ อนาคตข้างหน้าไม่รู้เป็นยังไงครับ ไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าเราก็จะทำ ทำโอกาสที่เรามีนะครับให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าเรา มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า เราก็พยายามเต็มที่นะครับแล้วก็ แล้วก็ดีใจที่ ทุกคนเลือก ผมนะครับเป็นความสุขของทุกคนนะครับผมผมเองก็มีความสุขที่ทุกคนอยู่เคียงข้างเรามาตลอดแล้วก็ เส้นทางเจ็ดปีที่ผ่านมามัน มันไม่ได้ไกลแล้วก็ไม่มันมันก็ไม่มันก็ไม่ใกล้แต่ว่า เราก็เจออะไรมาเยอะเนาะเราเจออะไรมาเยอะเราเส้นทางเราบอกเลยว่าเส้นทางของผมเนี่ยมัน
ไม่ง่ายไม่ได้ง่าย
มันไม่ง่ายเลยนะครับที่ผ่านมาคือ
กันเก่งมาก
ลำบากมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำหลายๆคนที่ เดินเส้นทางนี้นะครับผมแต่ว่าเราเองก็พิสูจน์แล้วว่าเราก็พยายาม ข้ามผ่านมาได้ด้วยกันนะครับข้ามผ่านทุกสิ่งทุกปัญหาทุกอุปสรรคได้ด้วยกันแล้วก็ขอบคุณที่ยังเชื่อใจกันตลอดไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเข้ามารบกวนในใจเราก็ยังคงเชื่อใจเราแล้วก็เชื่อมั่นในในสิ่งที่เราทำนะครับผมก็ขอบคุณมากที่รักกันร้อนมากวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ไม่ได้มาวันนี้นะครับผมขอบคุณที่ดูคลิปนี้แล้วก็ นะครับ
แล้วก็แล้วก็
เอ่อ แล้วก็คาดหวังนะฮะ
อะไร
แต่ว่าแค่นี้ก็มีความสุขมากๆแล้วครับผม
คาดหวังคาดหวังเป็นไง เออ
มากๆครับดีใจที่ร้องเนื้อกันมั่วๆ
โอ้ยซ้อมซ้อมมาลูกมานี่ซ้อมมา เป๊ะเป๊ะ
ที่ที่ถือเนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปหรอกอ่านเนื้อ เอายังเอายังเหรอ รู้ดิ
รู้ทุกอย่าง
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากก็ใคร ใครที่เป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็น ญาติญาติแฟนคลับก็ฝากบอกขอบคุณมากๆนะครับดีใจที่เรา อยู่กันมาเจ็ดปี บ๊ายบาย
เฮ้ยไม่ทำอะไรหรอแปดปีอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ทำ
ยังไม่เคยแต่สงกรานต์
Happy Birthday ครบรอบแปดปี มีความสุขทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดบ๊ายบายครับ
มีการรับดีกว่าไหมคะ
ไปนะครับ
อยากถ่ายอ่ะ อยากถ่ายอ่ะ
เพราะว่าทุกทุกอย่าง นั่นคือความผูกพัน หากว่ารักแล้ว ก็ต้องเชื่อใจ จะไม่ฟังใครฉันเชื่อเธอเท่านั้น ขอสัญญา ว่าไม่ไว้วัน รู้แค่เรามีกันและกันเท่านั้น พอ ต่อให้นานแค่ไหน ฉันก็ไม่เคยหวั่น ต่อให้เราไม่ได้เจอกันฉันก็เข้าใจ ให้ต้องรอเธอ นานแสนนานเท่าไรแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ไม่มีไว้หวาดกลัว ให้ต้องรอเธอ นานแสนนานเท่าไรแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ไม่มีไว้หวาดกลัว
เย้
ดูกันดูกัน จิบจิบเออเดี๋ยวเชิญน้องกันเป่าเลย